มาดูระบบเล็กๆกันนะครับผมห้องน้ำหกห้องนะครับแล้วก็มีโถฉี่สองโถนะครับอันนี้คือระบบที่ผมต่อนะครับผมผมจะพามาดูนะครับเราจะเริ่มจากข้างในก่อนนะครับ เริ่มจากข้างในก่อนอันนี้คือระบบเนี่ยมันเป็นงานแก้ระบบนะครับมันอาจจะไม่สวยเหมือนตอนที่เราขึ้นระบบใหม่ครับอันนี้คือแก้นะครับ เราเดินมาเลยนะครับเราจะอธิบายกันทีละตัวนะครับว่าอะไรมันคืออะไรอันนี้คือถังก่อนนะครับ อันนี้คือถังแซกที่ออกจากห้องน้ำจำห้องน้ำสองห้องนะครับแล้วก็ตัวนี้คือโถเยี่ยวนะครับเห็นไหมครับโถเยี่ยววิ่งไปเลยจะไปรับโถเยี่ยวนะครับโถเยี่ยวเราจะไม่ใส่อากาศนะครับเพราะว่ามันมีกลิ่นกลิ่นมันฉุนนะครับเราจะไม่ใส่อากาศนะครับส่วนตัวแซกนะครับตัวห้องน้ำนะครับที่ออกจากผนังห้องน้ำมาเนี่ยเราจะมีอากาศนะครับเป็นอากาศสองนิ้วนะครับแล้วก็เป็นสามทาง Y สี่สิบห้ามารับสามทาง Y และตัวนี้เราก็ใส่ฝาครอบเฟกไว้ด้วยนะครับผม นี่และมันก็จะเป็นของใครของมันเลยนะครับดูดูเราวิ่งไปนะครับ วิ่งไป อันนี้เราแขวน hanger หมดนะครับกันเขาทรุดตัวเขาจะต้องเทปูนกลับอีกนะครับผมเห็นไหมครับให้เห็นข้อต่อทุกตัวแบบไม่มีกั๊กเลยนะครับอันนี้ผมไม่เห็นทุกตัวนะครับแบบของใครของมันนะครับฟอร์เดนก็คือฟอร์เดนฟอร์เดนที่ผมไม่มีอากาศฟอร์เดนเพราะว่านี่ผมมีตัว service ไว้ให้นะครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นห้องปิดนะครับเดี๋ยวเขาจะใส่ฝาทองเหลืองไว้ข้างบนเอาไว้แยงงูเหล็กในภายภาคหน้านะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวน้ำออกนะครับตัวน้ำออกผมก็จะมีอากาศตั้งแต่หัวถังเลย หัวถังวิ่งมานะครับ วิ่งมาเป็นสี่สิบห้านะครับแล้วผมก็จะมาเจอสี่ลงสองแล้วพร้อมกับแขวน hanger ตัวนี้ไว้ นะครับแล้วก็วิ่งมาอีกแล้วก็จะมาเจอรับ ตัวอากาศอีกนะครับตัวอากาศก็คือจากตัวชักโครกนะครับวิ่งมาลงรวมอยู่นี่นะครับ แล้วผมก็จะวิ่งลงมานะครับผมแขวน hanger หมดนะครับสังเกตดีๆเพราะผมกลัวเขาทรุดตัวนะครับแล้วก็จะวิ่งมาแบบนี้ วิ่งมาแบบนี้จนมาเจอบ่อพักบ่อพักบ่อยเนี้ยแทบจะปิดตายเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีกลิ่นได้นะครับนี่และผมก็จะใส่ฝาปิดปลายท่อกันงูไว้ด้วยกันเผื่อมีคานมันย้อนกลับเข้าไปในถังเราได้และย้อนกลับขึ้นไปที่ตัวชักโครกเราได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับระบบอันนี้ ผมทำมันทุกวันนะครับคือของแบบนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอยู่ที่ว่าใครใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ผมทำมาทุกๆงานผมก็จะทำประมาณนี้นะครับผมเรื่องขี้นะครับโปรดไว้ใจผมนะครับแต่ต้องเป็นเรื่องขี้นะครับเรื่องปูนเรื่องอะไรอาจจะทำให้ไม่ได้นะครับแต่เรื่องขี้ส สบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับผม จากงานแก้ระบบหลายๆบ้านนะครับพี่พี เอฟ ซี ที่ติดตามผมก็น่าจะพอรู้นะครับถ้ามันมีประโยชน์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้สักหน่อยนะครับ ถ้ามันไม่มีประโยชน์ก็เลื่อนผ่านนะครับเผื่อมันมีประโยชน์กับพี่ๆผู้รับเหมาหรือพี่ๆเจ้าของบ้านนะครับ อันนี้นะครับผมบอกเลยเขาอะทำเสร็จ ได้ปีกว่าๆเองนะครับและห้องน้ำมันใช้ไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องมาขุดใหม่แบบนี้ ทางที่ดีนะครับตอนที่เรา renovate หรือขึ้นใหม่นะครับตอนทำคานคอดินเนี่ยควรจะเดินระบบตัวนี้ให้เสร็จนะครับทำให้มันได้ตามแบบมาตรฐานนะครับ จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ต้องมาแก้ระบบแล้วดูดิเขาขัดมันไว้นะครับเนี่ยพื้นเนี่ยครับขัดมันไว้อย่างสวยผลสุดท้ายเราต้องมาสกัดทิ้งเราต้องมารื้อทิ้งนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมยกเลิกหมดเลยนะครับคือของเก่าเราไม่สนแล้วว่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่ามันใช้ไม่ได้จริงนะครับ เราไม่สนเขาแล้วนะครับ เรารื้อหมดเลยนะชักโครกทุกตัวดูครับ ยันโถเยี่ยวครับ เห็นไหมครับ โถเยี่ยวผมยังตั้งใหม่เลยครับ เห็นไหมครับ ตั้งใหม่หมดนะครับ ตั้งใหม่หมดทุกห้อง อย่างที่บอกถ้ามันใช้งานได้ไม่จริง เราก็อย่าไปทำมันนะครับ นี่ ดักไขมงดักไขมันนะครับ นี่นะครับ ดักไขมันแปดร้อยลิตรจนห้องกลางนะครับ ผมก็ทำนะครับ อันนี้ดักไขมันห้องกลางอ่ะเขายังไม่ยัง built-in ไม่เสร็จนะครับ แต่ตัวนี้คือ built-in เสร็จแล้ว อันนี้คือห้องกลางนะครับที่ยัง built-in เสร็จนี่ยังไม่เสร็จเห็นไหมครับ อันนี้พอระบบผมก็ต่อนะครับเนี่ยผมเสร็จแล้วสองวันนะครับ งานที่คุณเห็นเนี่ยคือทำสองวันปูนหกเจ็ดสิบเซนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์พิมพ์คำว่ามีประโยชน์ให้ผมหน่อย แต่ถ้ามันไม่มีประโยชน์ก็เลื่อนผ่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ภูเก็ตนะครับพรุ่งนี้อยู่กรุงเทพอีกแค่วันเดียว มะรืนผมขึ้นภูเก็ตแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูเก็ตนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าผลงานนี้มีประโยชน์ฝากติดตามผลงาน แล้วก็ฝากเม้นให้กำลังใจผมสักนิดนึงว่ามันมีประโยชน์นะครับ ผมจะได้มีแรงขับเคลื่อนในการทำระบบให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูกันอีกนะครับผมนี่ข้อต่อเราก็จะเหลือประมาณนี้นี่ครับผมประมาณนี้ครับผมงานอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเทปูนต่อเลยครับ เดี๋ยวล้างพื้นทำความสะอาดนะครับ ก็จบแล้วครับผมเนี่ยเหลือกบทำความสะอาดก็เรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้ขอบคุณครับผม